ก็คือไม่อยากทำบุญด้วยไม่อยากทำบาปด้วย
อืม
แต่จิตขณะนั้นน่ะจะเป็น กิเลสระดับกลางอ่อนๆก็ต้องเป็นอกุศลธรรมาอย่างที่เราว่าเออเข้ามาขี้เกียจทำ
อ่า
ใช่ไหมเพราะนั้นมีใช่ไหมเพราะนั้นเฉยเนี่ยเฉยหลายแบบแต่ที่อาจารย์พูดเฉยบางส่วนเป็นอัพยากตะธรรมก็มีแต่เดี๋ยวค่อยๆสนทนานะครับแต่อันนี้เริ่มต้นว่าถึงเราเฉยอย่างนั้นน่ะแต่มันเป็นไอ้กิเลสระดับกลางที่มันไปในดีกรีอ่อนใช่ไหม
พวกไม่ได้เป็นพวกอุเบกขาไม่
อุเบกขาเนี่ยแปลว่าความอุเบกขาเนี่ยมีหลายความหมายแต่นี้เอาในความหมายของความรู้สึกก่อนนะฮะ งั้นก็ต้องคุยว่า เจตสิกอีกตัวหนึ่งก่อนคือความรู้สึก ความรู้สึกเนี่ยไม่ใช่จิตแต่เป็นเจตสิกที่เกิดกับจิต ซึ่งความรู้สึกก็มี ทุกข์กายบ้าง ทุกข์ใจบ้างสุขกายบ้างสุขใจบ้างและเฉยๆ
เฉย
ความรู้สึกเนี่ยพระเจ้าแสดงหลายอย่างนะสามก็มีห้าก็มีแค่แสดงสามก็สุขทุกข์เฉยๆแต่นี่เราเอาให้ชัดไปเลยนะครับ
ๆเออ
สุขกายทุกข์กาย สุขใจทุกข์ใจและเฉยๆในห้าอย่างนี้ฮะมีทั้งที่ เป็นกุศลธรรมาก็มีอกุศลธรรมาก็มีอพยากตาธรรมาก็มี แต่เดี๋ยวค่อยสนทนาแต่นี้ถ้าลืมเดี๋ยวคุณทรช่วยเตือนตรงนี้นะฮะเพราะถ้าพูดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะงงตอนนี้เอาว่าลองมาหาธรรมะสิฮะในชีวิตประจำวันที่มีจริงเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เป็นกุศลไม่ได้เป็นจิตที่หวังดีปรารถนาดีสละช่วยเหลือหรือฟังธรรมเป็นกุศลเข้าใจมีปัญญาอะไรอย่างนี้
อืม อืมอืม
ใช่ไหมฮะ แต่มีจริงๆสภาพนั้นมีจริง เป็นสภาพที่มีจริง
อันนี้ อันนี้จะยากนะครับเพราะว่าทุกวันที่เรารู้เราเห็นก็รู้แต่ที่เป็นกุศลบ้างไม่ใช่กุศลก็เป็นอกุศลแต่จะบอกว่าไม่ใช่กุศลและไม่ใช่อกุศลเนี่ย
แต่มีจริง
แต่มีแต่ว่ามันต้องต้องมาเข้าอยู่ในเรื่องของธรรมะถึงจะรู้รู้คำคำนี้เมื่อก่อนไม่ผมไม่สนใจธรรมะก็ไม่รู้จักคำคำนี้เหมือนกันไม่รู้จักเรื่องพวกนี้เหมือนกัน
ครับ คุณทรก็
ก็ต้องเข้าเข้าเข้าธรรมะถึงจะรู้
ชักชวนดีจังนะครับ แหมดี
เวลาเวลาไปทำบุญเนี่ย
อ่า
คือไม่ได้ศรัทธาที่จะทำบุญแต่ว่าเหมือนต้องไปทำตามคนอื่นเหมือนพาครอบครัวไปอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้จิตที่จะทำแต่ว่าคือก็ทำแต่ว่าไม่ได้ว่าศรัทธาอะไรเงี้ย
ไม่ เออไม่ใช่ ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะขณะที่รู้สึกเหนื่อยๆแล้วก็รู้สึกไม่อยากจะทำอะไรก็มีความไม่สบายใจอ่อนๆใช่ไหม
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากทำแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ศรัทธาค่ะคือก็ทำก็เต็มใจที่จะทำแต่ว่าไม่
นิดหน่อย ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความรู้สึกเฉยๆที่เป็นกุศลก็มี อกุศลก็มี
ผสมกัน
ก็คือให้ขณะที่สละให้เนี่ยต้องเป็นกุศลแต่มันน้อย
อืม
อย่างสมมติเราไปเกิดไปเราไปนั่งทานสมัยก่อนแถวสามย่านนั่งทานอะไรเนี่ยใช่ไหมก็มีเด็กมาขออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
เราก็อาจจะรำคาญแต่ในความรำคาญจะมีสองคนที่ต่างกันคนหนึ่งเนี่ยไม่ให้ แต่คนหนึ่งถึงรำคาญก็ให้ไป ซึ่งจริงๆแล้วมันมีจิตที่รำคาญเป็นอกุศลโทสะอยู่นะแต่ขณะที่เขาสละให้เนี่ยมันมีแวบของกุศลแต่มันน้อยจนไม่ significant ออกมาเลยไม่เห็นเพราะมันน้อยฮะ
อ่า ขณะจิต
แต่ว่าขณะที่ให้เนี่ยต้องเป็นกุศลแต่มันน้อย
อืม
เพราะมีคนที่ไม่ให้เลยแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเอาภายนอกมาตัดสินบางคนที่เขาไม่ให้เขาอาจจะไม่ได้เป็นอกุศลเสมอไปก็ได้เขาเคยเห็นว่าเอาละไม่ได้โอกาสจะให้นะขืนให้เขาตอนสมมติขับรถอยู่มาขายผมอะไรเดี๋ยวเด็กจะถูกชนจริงก็อยากจะซื้อแต่เขาไม่ซื้อนะก็คือเราเอารูปแบบภายนอกมาตัดสินจิตใจไม่ได้
อืมก็มี ไม่ได้
แต่นี่พูดโดยคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นแล้วแต่ว่าจิตขณะนั้นน่ะจะเป็น อกุศลนิดหน่อยนะซึ่งไม่เกิดกับถึงกับ โทสะอะไรมากมายนะหรือว่าอาจจะเป็นกุศลที่เกิดกับความรู้สึกเฉยๆเพราะฉะนั้นกุศลเนี่ยจึงมีสองอย่างถ้าจะแบ่งโดยความรู้สึกนะฮะ
อืม
พระเจ้าแบ่งนะฮะกุศลที่ประกอบด้วยความรู้สึก สุขใจหรือโสมนัสโอ้โหได้ ช่วยเขาเนี่ยดีใจมากเลยเขากำลังลำบากกำลัง
เป็นสุข
เครียดเราได้ไปช่วยเขานะพาเข้าโรงพยาบาลเราเป็นสุขหรือเราอืม ช่วยเหลือเกื้อกูลเขาเรามีความปลื้มใจหรือเราศึกษาธรรมะเนี่ยวันนี้เรารู้สึกเราได้เข้าใจเรามีความ ปลื้มใจปลื้มปิติขณะนั้นเป็นกุศลที่ประกอบด้วยความรู้สึกสบายใจโสมนัส กุศลบางขณะก็เป็นความกุศลที่เกิดความรู้สึกเฉยๆ อ๋อช่วยไปเถอะก็ดีนิดหน่อยแต่ก็สลับกับความไม่ได้อยากเท่าไหร่
อืม
ขณะที่เราไม่อยากเราขี้เกียจไปเนี่ยขณะนั้นมันก็เป็นอกุศลแต่เป็นอกุศลที่มันอ่อนหน่อย
อืม
นะฮะเป็นกิเลสอย่างกลางที่มันมาทางอ่อนๆใช่ไหมฮะ แต่เอาง่ายที่สุดก่อนนะฮะว่าสภาพธรรมะเนี่ยที่มีจริงๆแต่ไม่ใช่กุศลและไม่ใช่อกุศลเนี่ย ปรากฏอยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยอยู่บ่อยๆเลย
อืม
นะครับแต่เราไม่รู้ แข็งไหมฮะ พื้นแข็งไหมฮะ รู้สึกแข็งรู้สึกเย็นบ้างไหมฮะ ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น อะอย่างเสียงอย่างเงี้ย มันจะมีเสียงแอร์
ได้ยิน
เดี๋ยวก็มีเสียง ใช่ไหมฮะ
วิญญาณ
ไม่ฮะเฉพาะเสียงสภาพเสียงเนี่ยอาจารย์
ไม่ถึงสภาพของวิญญาณคือสภาพของความรู้
ครับแต่ทีนี้ไม่ไม่ฮะอันนั้นก็ถูกแต่เดี๋ยวผมเอาเอาง่ายกันนั้นก่อน เสียงเป็นเสียงไม่ใช่วิญญาณใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่วิญญาณที่ที่หมายถึงนั้นนะครับ
จิตเข้าใจผมเข้าใจอ๋อ
ไม่
จักขุวิญญาณ
ไม่เป็นไร
โสตวิญญาณ
อันอันนั้นเดี๋ยวถูกเลยฮะแต่ว่าเดี๋ยวถึงเอาง่ายกันนั้นก่อนเสียงอย่างเงี้ยมีจริงไหมฮะสภาพเสียง สมมติเราออกไปจากห้องนี้หมดเนี่ยห้องนี้มีเสียงไหม เขาก็มีในเมื่อมีการกระทบกันของแข็ง มันต้องมีเสียงใช่ไหมฮะ เสียงเพราะฉะนั้นเสียงเป็นเป็นสิ่งที่มีจริงไหมมีจริงแต่เสียงไม่ได้รู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นเสียงไม่ใช่จิตเสียงไม่ใช่เจตสิกแต่เสียงเป็นสภาพธรรมะที่มีจริง ซึ่งภาษาไทยเนี่ยเราเรียกสิ่งที่ดังๆเนี่ยเราใช้คำว่าเสียงนะภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่าแล้วแต่เสียงคนก็ voice เสียงทั่วไปก็ sound อะไรก็แล้วแต่ภาษาใช้ใช่ไหมฮะแต่ต้องมีสภาพเสียงจึงมีบัญญัติชื่อในภาษาต่างๆแสดงว่าสภาพเสียงต้องเป็นสภาพที่มีจริง แล้วเสียงเนี่ยไม่ได้รู้อะไรเลยไม่ใช่สภาพรู้ ขณะนี้ใครจะอยู่ในห้องนี้ไม่อยู่ห้องนี้เสียงก็มีไปในป่าเขาก็มีการกระทบมีเสียงน้ำตกมีเสียงอะไรก็เป็นไปมีการกระทบกันของของแข็งก็มีเสียงขึ้นเพราะฉะนั้นเสียงเป็นธรรมะไหม ในเมื่อคำว่าธรรมะเนี่ยหมายถึงสิ่งที่มีจริง เป็น เสียงเป็นธรรมะเกิดตามเหตุตามปัจจัยไหมฮะ เมื่อมีการกระทบกันของแข็งเป็นไปตาม ปัจจัยให้เขาเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเสียงก็เป็นธรรมะ ใช่ไหมฮะที่ไม่ได้เป็นทั้งจิตทั้งเจตสิกเสียงเป็นกุศลไหมฮะ กุศลเนี่ยคือจิตเจตสิกถูกไหมครับ อกุศลก็คือจิตเจตสิกถูกไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้น เสียงเป็นสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะ แล้วไม่รู้อะไรเลยเกิดตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เกิดเสียงใหม่ขึ้นมาอีกที่เราเห็นได้ยินเสียงเนี่ยเราอย่านึกว่าต่อเนื่องแต่จริงๆแล้วเกิดดับอย่างรวดเร็วเพียงแต่ว่าเสียงที่เกิดอาจจะเป็นเหมือนเสียงใหม่ที่เราจะกด โน้ตเสียงโดอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้หมายความว่าเสียงโดนั้นอยู่ยาวๆนะมันดับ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 ไปไม่เท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเป็นสิ่งที่มีจริง เป็นธรรมะ เป็นอัพยากตธรรมอย่างหนึ่งถ้ารู้อย่างนี้แล้วง่ายแล้ว ทางตานะมีอะไรถ้าทางหูเสียงถ้าจะปรากฏให้จิตรู้เนี่ยก็ปรากฏทางหู แต่ไม่ไม่มีการรู้เสียงเขาก็มีอยู่ นะฮะแต่จะเกี่ยวข้องกับเราก็คือเกี่ยวข้องคือจิตรู้เสียง มีสีสันวรรณะใน กลุ่มของรูปต่างๆถูกไหมฮะ สีสันวรรณะเหล่านี้เป็นธรรมะไหมฮะ มีจริงสี มีจริงๆหลากหลายด้วย เป็นธรรมะ ปรากฏก็ปรากฏทางตาถึงไม่ปรากฏทางตาสีเขาก็มีแต่เราไม่รู้ไม่เห็นก็แล้วแต่ ถูกไหมฮะเพราะเป็น ธรรมะสิ่งที่มีจริงคือรูปถ้าจะพูดให้ชัดก็รูปธรรมซึ่งนักวิชาการพวกเราผมเองก็ชอบเผลอไม่ใช่ผิดเรื่อย ทำอะไรให้เป็นรูปธรรมหน่อยเขียนโครงการให้เป็นรูปธรรมหน่อยเนี่ยเราหมายว่าเขียนออกมาหรือทำมาให้เห็นชัดเจนออกมาชัดเจนแต่คำว่ารูปธรรมที่เรามาใช้เนี่ยเราไม่ได้ตรงกับที่พระพุทธเจ้าของพระพุทธเจ้ารูปธรรมหมายถึงสภาพที่มีจริงคือสีเสียงกลิ่นรส หรือเย็น ที่ปรากฏอยู่ที่นี้ร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเนี่ยสภาพเหล่านี้มีจริงๆสีไม่มีเหรอเนี่ย
อืม
ใครจะเห็นไม่เห็นเขาก็มีอยู่เนี่ยในกลุ่มของรูปต่างๆนี่มีสี เสียงมีการกระทบของแข็งก็มีเสียง กลิ่นตามกองขยะก็มีในดอกกุหลาบเนี่ยก็มีกลิ่น
อืม
แต่จะกระทบ ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเป็นรูป รส ในอาหารก็ต้องมีรสต่างๆนี่ก็มีรสหลากหลายกันไป นะครับ แล้วก็มีสภาพที่ อ่อนแข็งตั้งแต่อ่อนมากๆนะฮะตั้งแต่นี่นิ่มๆอย่างวุ้นเนี่ยฮะจนแข็งแบบเหล็กเพชรเลยนะก็ดีกรีของธาตุดินฮะ
อืม
ปฐวีธาตุเนี่ยหลากหลายไปนะ นะฮะ ธาตุไฟก็มีตั้งแต่เย็นก็คือร้อนน้อย ร้อน ก็คือเออ เย็นก็คือร้อนน้อยนะฮะร้อนอ่าร้อนก็คือ เย็นน้อยดีกรีไป เป็นสภาพนี้ธาตุไฟ ตึงไหวธาตุลมตั้งแต่ ธาตุตึงเนี่ย รู้สึกแขนขาตึงหมดหรือว่าตอนเป็นลมก็รู้สึกเหมือนมันสั่นไหวหมดเป็นสภาพสภาพเหล่านี้มีจริงๆเป็นธรรมะพระเจ้า ใช้คำว่ารูปธรรม รูปะเนี่ยแปลว่าสภาพที่ ไม่รู้อะไรเลยเกิดระดับตามปัจจัยเพียงแต่จะมาเกี่ยวข้องกับเราก็คือว่า เรามีรูปอยู่อีก ห้ารูป ซึ่งไม่ใช่สีเสียงกลิ่นรสแต่เป็นรูปที่กระทบสีเสียงกลิ่นรสได้ รูปอะไรที่กระทบกับสีได้ ลองเดานะรูปในกายนี้ ตะกี้เป็นรูปภายนอก สีเสียงกลิ่นรสเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว สี จะไม่ปรากฏเลยถ้าไม่มีตาใช่ไหมฮะ ตาเนี่ย จักขุประสาท ภาษาไทยก็เอามาใช้ก็ตรง
ตรง
ตรงจักขุประสาทคือภาษาบาลีก็จะอ่านปวิสัญชนีเป็นจักขุประสาทะ จักขุประสาทะเนี่ยครับเป็นรูปที่เกิดจากกรรม เพราะกรรมทำให้มีตาเกิดขึ้น แล้วในความละเอียดเนี่ยครับ กรรมที่ได้ทำไว้ดีแล้วเนี่ยทำให้ จักขุประสาทะเนี่ยเกิดทุกๆขณะย่อยของจิตนะเรียกว่าเกิดอยู่ตลอดเกิดแล้วก็ เกิดดับไปแล้วก็มีเกิดอยู่ตลอดรองรับที่จะทำให้ สามารถกระทบกับสีได้ จริงๆจักขุประสาทะเนี่ยนะครับเป็นรูปไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิก ไม่ใช่สภาพรู้ สีก็เป็นรูป จักขุประสาทะเรียกสั้นๆว่าตาเนี่ยก็เป็นรูปแต่เป็นรูปคนละอย่าง แต่ว่าตาเนี่ยเป็นรูปที่เกิดจากกรรมที่สามารถกระทบกับสีได้ แต่ตาไม่ได้เป็นตัวเห็นนะฮะแต่เมื่อมี สีกระทบกับตาแล้วจิตเห็นจึงเกิดขึ้น นี่ยิ่งเป็นความละเอียดนี่อธิบายขณะจิตเราได้เห็นอยู่ทุกวันแต่เราไม่เคยเข้าใจความเป็นจริงของการเห็นเลยซึ่งพระเจ้าเนี่ยจะรู้สิ่งที่เป็นจริงขณะนี้แต่ละเอียดแล้วลึกซึ้งมากนะฮะเราก็ได้มีโอกาสศึกษา มาก็ได้ฟัง พระไตรปิฎกนะฟังจากท่านอาจารย์แล้วก็สนทนามาก็ค่อยสะสมมาก็เป็นประโยชน์นะเพราะว่า ทุกคนก็สามารถศึกษาได้นะครับเพราะฉะนั้น ตาเนี่ยเป็นรูปที่สามารถกระทบกับสีได้แต่ตาไม่ใช่เห็นเรานึกว่าตาเราเห็นด้วยตาไม่ใช่อาศัยตาเนี่ยนะเป็นรูปที่กระทบเพราะอะไรถึงบอกว่าตาไม่ได้ไม่ใช่ตัวเห็น มีเหตุผลไหมฮะ ตอนหลับสนิทเนี่ยมีตาไหมฮะ มีไม่ไม่ได้ตาบอดใช่ไหมฮะ ตอนเราหลับสนิทเนี่ยเรานอนหลับสนิทตาไม่ไม่ได้บอด
อืม
หรือว่าตอนที่เราได้ยินเสียงเนี่ยตาบอดไหมฮะขณะที่กำลังได้ยินเสียงเนี่ยตาบอดไหม ตาไม่บอดยังมีตา ตาก็เกิด อยู่เกิดดับเกิดดับอยู่ยังมี ตามีนะแต่ไม่ได้เป็นโอกาสที่จะมีการเห็นก็มีโอกาสของการได้ยิน
อืม
เสียงกระทบกับหูเป็นปัจจัยให้จิตเห็นไอ้จิตได้ยินเกิดขึ้น แต่ตาก็มีใช่ไหมฮะเพราะนั้นตาเนี่ยไม่ได้ถ้าว่าตาเห็นเนี่ยต้องเห็นอยู่ตลอดเวลา ตอนหลับเราก็ต้องเห็นสิในเมื่อตามีเพราะตาเนี่ยเป็นรูปรูปไม่ใช่สภาพรู้แต่ต้องอาศัยรูปนี้จึงจะมีการเห็นได้ในวาระโอกาสที่จะถึงปัจจัยที่กรรมจะทำให้เกิดการเห็น นี่ฮะ ละเอียดเพราะฉะนั้นถ้าถ้าอาจจะคิดว่าละเอียดไปอะไรไปแต่ถ้าเราไม่คิดว่ากิเลสมันละเอียดขนาดไหนถ้าเราไม่ศึกษาละเอียดไม่มีทางฮะคิดไปเองหมดว่าโอ้กิเลสจะดับอะไรไป
อืม
แต่ขณะเดียวกันนะกำลัง produce ความอยากแล้วไอ้ความอยากเกิดขึ้นก็เพิ่มพืชเชื้อไอ้อนุสัยความอยากไปแล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจอะไร
ครับ
ใช่ไหมครับ ครับเพราะฉะนั้นในขณะที่เห็นเพราะฉะนั้น รูปทั้งหลายเนี่ยก็เป็นธรรมะที่มีจริง เป็น ธรรมะที่ไม่ใช่ทั้งกุศลไม่ใช่ทั้งอกุศลเป็นอัพยากตธรรมอย่างหนึ่งทั้งสีเสียงกลิ่นรสเย็นร้อนอ่อนแข็งซึ่งปรากฏซึ่งซึ่งมีอยู่ข้างภายนอกแล้วก็รูปที่เป็นภายในจริงๆก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย
อืม ครับ
ซึ่งเป็นรูปที่เกิดจากกรรม นะครับไม่รู้อะไรเลยแต่มีลักษณะสมบัติที่กระทบกับสีได้บ้างเสียงได้บ้างแล้วแต่เราจะเป็นตาเป็นหูนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่มีจริง ไม่ต้องใส่ชื่อก็มี นะครับนอกจากรูปแล้วนะฮะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธรรมะที่ไม่ใช่ทั้งกุศลและอกุศลเป็นอัพยากตธรรมแล้วเนี่ย มี จิต บางขณะหรือบางประเภทที่เป็นอัพยากตธรรมคือไม่ใช่ทั้งกุศลและไม่ใช่ทั้งอกุศลบ้างไหม เอาที่ชัดๆเลย ตอนหลับสนิท มี ต้องมีเพราะมีจิตเจตสิกที่เป็นกุศลมีจิตเจตสิกที่เป็นอกุศลมีและมีจิตเจตสิกที่เป็นอัพยากตธรรมเนี่ยมียกตัวอย่างง่ายที่สุดชัดที่สุดคือตอนที่หลับสนิทไม่ฝัน ตอนที่ไม่ฝันแล้วหลับสนิทตอนหลับสนิทเนี่ยตายไหมฮะ ใครๆก็ตอบได้ว่าไม่ตาย แต่มีจิตใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นมีจิตอยู่เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่ใช่วาระของการที่จะตื่นขึ้นเห็น แล้วก็คิดได้ยินแล้วก็คิดได้กลิ่นแล้วก็คิดหรือบางครั้งเป็นโอกาสการริมรสตอนรับประทานอาหารเนี่ยครบหมดหกทางเลย สีอาหารด้วยนะ มีเสียงดนตรีบ้างหรือเสียงทำอาหารนะ ผัดผักบุ้งอร่อยต้องเสียงชาใช่ไหมฮะ
อืม
เราติดหมดเลยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงแสดงเรื่อง อาหารเนี่ยฮะมันรวมหมดเลยไงฮะเพราะมีทั้งทางตาอาหารที่น่ากินสีสันทั้งสวยใช่ไหมฮะ
อืม
เสียงตอนผัดนะฮะจะต้องดูน่ารับประทาน นะครับ
ใช่
นะ กลิ่นนะ รสนะแน่นอนอยู่แล้วกลิ่นต้องน่ารับประทานรสแล้วก็ สัมผัสทางกายคือเย็นร้อนต้องพอบอกอาหารบางอย่างต้อง อุ่นถึงจะอร่อยอาหารบางอย่างต้องเย็นนะ ต้องใส่น้ำแข็งถึงจะอร่อยดูความติดที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่ท่านแสดงรูปรูปไม่รู้อะไรเลยก็จริงแต่กิเลสเนี่ยมันไปติดในรูปไงฮะท่านถึงต้องแสดงรูปไว้ด้วยรูปเนี่ยเป็นที่ติดของกิเลส แต่รูปไม่ใช่กิเลส รูปไม่ใช่ตัวกิเลสแต่เป็นที่ตั้งของกิเลสจึงต้องแสดงไว้ทั้งตัวที่กิเลสไปติดและก็ทั้งตัวกิเลสด้วย ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอย่างจิตตอนหลับสนิทเนี่ยฮะไม่ใช่วาระของการที่จะตื่นขึ้นมาเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสกระทบสัมผัสหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดนึกทางใจนะฮะก็เป็นโอกาสที่ยังไม่ตายใช่ไหมฮะในเมื่อยังไม่ตายเนี่ย กรรมที่ทำไว้แล้วเนี่ยกรรมหลัก ที่ทำให้ความเป็นบุคคลนี้ต้องดำรงอยู่ในความเป็นบุคคลนี้จึงทำให้มีจิตขณะหลับเนี่ยดำรงความเป็นบุคคลนี้ไม่ได้เป็นจิตดวงเดียวคาอยู่นะเกิดดับเกิดดับเกิดดับตามกรรมกรรมกรรมเดียวกับที่เกิดเนี่ยครับ ท่านถึงเรียกจิตขณะหลับนั้นว่าภวังคจิต ภวะเนี่ยก็มาก็คือคำว่าภพไอ้ที่เขาหนังทวิภพอะไรก็ล่อกันไปท่านก็คือ ไม่มีคำอะไรก็สนุกสนานไปแต่เขาเขาคือคำว่าภพไงเพื่อให้พวกนี้ดูจะได้นึกออกภวะหรือภพเนี่ยคำเดียวกันวแหวนเนี่ยภาษาไทยเราก็เปลี่ยนเป็นพอพานนะฮะอย่างคำว่าวระเราก็เปลี่ยนเป็นพรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ก็อันคำเดียวกันเพราะฉะนั้นจิตที่ดำรงภพอยู่คือตราบใดที่ยังไม่ตายและยังไม่ใช่วาระที่จะตื่นขึ้นมาเห็นและคิดนึกได้ยินคิดนึกนะ ก็มีจิตที่ดำรงภพชาติจิตขณะนั้นดำรง ภพชาติถ้าเป็นมนุษย์นะครับก็เป็นผลของกรรมดีเพราะกุศลกรรมที่ทำให้มีภวังคจิตที่ดำรงความเป็นบุคคลนี้ไว้ตอนที่ยังไม่ได้ตื่นขึ้นมาเนี่ยฮะ จิตขณะนั้น กำลังคิดสละให้ทานกำลังฟังธรรมะอะไรหรือเปล่าครับ ตอนหลับสนิทเปล่าเลยแล้วตอนนั้นกำลังคิดร้ายจะเป็นกิเลสอกุศลจะไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์อะไรไหมฮะ หรือริษยาตนีอะไรไหมเพราะนั้นไม่ใช่ทั้งกุศลไม่ใช่ทั้งอกุศล
แล้วแล้วจิตตอนที่ภวังค์นี่เป็นจิตที่ดีหรือไม่ดี เป็นจิตที่สมมุติว่าถ้าอยู่กันตลอดชีวิตเลย
อ๋อ
จะดีไหม
แล้วแต่ว่าเป็น
เพราะว่าไม่เพราะมันจะไม่เกิดอกุศลใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าอย่างน้อยคือปิดไปครึ่งหนึ่ง อ่าถามเชิงเชิงที่น่าสนใจขึ้นมา
สนทนา สน ดีมากสนทนาที่นี่คืออาจารย์เนี่ยมีมีความเอ่อ มีความคือสนใจแล้วก็มีมีความคิดตามเหตุตามผล
สนใจ อืมจำเลย
ที่อาจารย์พูดเนี่ยตรงเลยฮะที่ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์เลยนะบอกว่า เดี๋ยวผมพูดข้อสรุปก่อนแล้วกันฮะเพราะอาจารย์ได้ยินบางทีอาจารย์ชอบจำ ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเป็นอกุศลหลับดีกว่า
อืม
อ๋อ
แต่การหลับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะอยากจะหลับตลอด
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวฮะ
เจ้าหญิงนิทราเจ้าชายนิทรา
เดี๋ยวฮะ
เข้าใจเข้าใจ
ถ้า ถ้าตื่นมาแล้วเป็นอกุศลนะครับหลับดีกว่า
ก็คือจะ
หลับเด็ก
แต่การหลับก็เป็นหมันของชีวิต
เข้าใจ
เพราะตอนหลับไม่ใช่ตอน